ขอแสดงความยินดีกับคณะผู้บริหาร คณาจารย์ บุคลากร นิสิตนักศึกษา และประชาชน ชาวจังหวัดน่าน ทุกๆ คน ในโอกาสที่วิทยาลัยสงฆ์นครน่านเฉลิมพระเกียรติ ได้เวียนมาบรรจบครบ วาระ 20 ปีแห่งการสถาปนาก่อตั้งขึ้นเป็นสถาบันการศึกษา ซึ่งเป็นสถาบันการศึกษาที่มีส่วนสำคัญในการเปิดโอกาสให้กับบรรดาลูกหลานของเราชาวจังหวัดน่าน ได้มีสถานที่ศึกษาที่อยู่ใกล้กับบ้านถิ่นเกิดเมืองนอน ไม่มีความยุ่งยากลำบากในการที่จะต้องดิ้นรนไปเรียนในสถานที่ไกล อย่างเช่นในเมืองหลวงกรุงเทพมหานครเป็นต้น วิทยาลัยสงฆ์นครน่านเฉลิมพระเกียรตินั้น ถือว่าเป็นวิทยาลัยสงฆ์ที่มีความสำคัญ เพราะผ่านการพัฒนา การเดินทางที่ยาวไกลจนถึง 20 ปี ในระหว่างที่เดินทางตลอดเวลา 20 ปีนั้น ก็มีการพัฒนาในส่วนต่างๆ ทั้งส่วนที่เป็นกายภาพ ก็คืออาคารสถานที่ต่างๆ ตลอดจนเรื่องของคุณภาพ ปริมาณ และเกียรติยศชื่อเสียง เพราะว่าผู้บริหารคณาจารย์ของวิทยาลัยสงฆ์นครน่านเฉลิมพระเกียรตินั้น ถือว่าเป็นผู้มีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนในการพัฒนาองค์กรของตนเองให้เป็นองค์กรที่มีคุณภาพ ตั้งแต่ต้นจนถึงปัจจุบันนี้ วิทยาลัยสงฆ์นครน่านเฉลิมพระเกียรติ โดยการนำของท่านผู้อำนวยการ คือพระเดชพระคุณ พระชยานันทมุนี ผู้ช่วยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ รองเจ้าคณะจังหวัดน่าน เป็นผู้กำกับดูแล โดยมีบทใหญ่ๆ ก็คือ คณะสงฆ์จังหวัดน่านร่วมด้วยช่วยกันในการขับเคลื่อน ทำให้วิทยาลัยสงฆ์น่านเฉลิมพระเกียรตินั้น เดินทางมาสู่ความเป็นวิทยาลัยสงฆ์ที่มีความเจริญก้าวหน้าในทุกมิติทุกด้าน ปัจจุบันนี้วิทยาลัยสงฆ์นครน่านเฉลิมพระเกียรตินั้น มีหลักสูตรที่เปิดทำการเรียนการสอนอยู่สี่หลักสูตรด้วยกัน ก็คือคณะพุทธศาสตร์ สาขาวิชาพระพุทธศาสนา ระดับปริญญาตรีและปริญญาโท คณะสังคมศาสตร์ สาขาวิชารัฐศาสตร์ เฉพาะปริญญาตรี คณะสังคมศาสตร์ สาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์ ทั้งในระดับของปริญญาตรีและปริญญาโท และคณะครุศาสตร์ สาขาวิชาการสอนภาษาไทย นับได้ว่าเป็นการพัฒนาที่ต่อเนื่องของวิทยาลัยสงฆ์นครน่านเฉลิมพระเกียรติเป็นอย่างยิ่ง โดยภาพรวมแล้ว วิทยาลัยสงฆ์นครน่านเฉลิมพระเกียรตินั้น เรียกว่าผ่านยุคผ่านสมัยต่างๆมาอย่างเป็นระบบ ยุคแรกก็คือยุคแห่งการสร้างรากฐาน รากฐานให้สถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่สำหรับการศึกษาของลูกหลานของเราชาวจังหวัดน่าน เพื่ออำนวยความสะดวกในการที่ไม่ต้องระหกระเหินเดินทางไกลไปศึกษาเล่าเรียนยังถิ่นฐานที่อื่น ประการที่สองก็คือยุคแห่งการสานหลักประกัน คือประกันคุณภาพของการศึกษาให้กับลูกหลานของเราได้ว่าการที่ลูกหลานของเราได้ศึกษาเล่าเรียนยังสถาบันการศึกษาแห่งนี้ ก็รับประกันเรื่องของการนำความรู้ความสามารถไปประกอบสัมมาชีพได้ อย่างไม่น้อยหน้าสถาบันการศึกษาอื่นๆ ยุคที่ 3 ก็คือยุคแห่งการมุ่งมั่นในเส้นทางวิชาการ การพัฒนาหลักวิชาการของวิทยาลัยสงฆ์นครน่านเฉลิมพระเกียรติโดยการนำของพระเดชพระคุณท่านอาจารย์เจ้าคุณพระชยานันทมุนีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ผู้อำนวยการวิทยาลัยสงฆ์นครน่านเฉลิมพระเกียรตินั้น เรียกว่ามีความตื่นตัวอยู่ในทุกมิติแห่งการพัฒนา ครูบาอาจารย์บุคลากรเจ้าหน้าที่ตลอดจนผู้มีส่วนเกี่ยวข้องนิสิตนักศึกษาประชาชน แม้แต่ส่วนงานภาครัฐต่างๆก็มาร่วมด้วยช่วยกันในการพัฒนาองค์กรแห่งนี้ ให้มีความเจริญก้าวหน้าอย่างที่เห็นอยู่ในปัจจุบัน ยุคต่อมาก็คือยุคแห่งการสานต่อสู่ความเป็นเลิศทางการศึกษา จะเห็นได้ว่าวิทยาลัยสงฆ์นครน่านเฉลิมพระเกียรตินั้นมีการพัฒนาที่ต่อเนื่องไม่ขาดสาย อะไรที่เป็นคุณประโยชน์ อะไรที่เป็นความสำเร็จ พระเดชพระคุณท่านอาจารย์เจ้าคุณพระชยานันทมุนีตลอดจนผู้บริหารคณาจารย์เจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายก็จะร่วมด้วยช่วยกันเพื่อนำพาองค์กรแห่งนี้ไปสู่ความสำเร็จ เราจะสังเกตได้ว่าวิทยาลัยสงฆ์นครน่านเฉลิมพระเกียรตินั้นเป็นหน่วยงานที่มีความสุข เป็นหน่วยงานที่มีบทบาทและหน้าที่ ผู้บริหารก็ทำหน้าที่ของผู้บริหารอย่างดีเยี่ยม คณาจารย์ก็ทำหน้าที่ของครูอาจารย์เป็นผู้สอนอย่างไม่ขาดตกบกพร่อง เจ้าหน้าที่บุคลากรก็ทำหน้าที่ของตนเองอย่างเต็มความสามารถ นิสิตนักศึกษาก็ช่วยกันพัฒนาองค์กร สถาบันการศึกษาแห่งนี้ประคับประคองมา เมื่อทั้งหมดทั้งมวลแล้วมารวมกันเข้าจึงกลายเป็นว่ามีความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันในทุกมิติแห่งการสืบสาน ด้านความรู้ ด้านสถาบันการศึกษาแห่งนี้ให้มีความสมบูรณ์อย่างดีมากขึ้นกว่าเดิม ฉะนั้นในวาระที่วิทยาลัยสงฆ์นครน่านเฉลิมพระเกียรติ ครบรอบ 20 ปีแห่งการสถาปนา มาถึงในวันนี้ กระผมหรืออาตมาภาพขอชื่นชม ขอแสดงความยินดีกับผู้บริหารคณาจารย์ บุคลากร เจ้าหน้าที่ตลอดจนนิสิตนักศึกษาประชาชนทุกหมู่เหล่าที่มีส่วนในการผลักดันให้สถาบันการศึกษาแห่งนี้เจริญก้าวหน้ามาจนถึงปัจจุบัน ได้นำพาสถาบันการศึกษาแห่งนี้ไปสู่ความเป็นเลิศในส่วนต่างๆ ให้ยิ่งขึ้นไปกว่าเดิมจากที่มีอยู่แล้ว ก็ขออนุโมทนาขอขอบคุณกับทุกๆ ท่านไว้ ณ โอกาสนี้ ขอให้สถาบันการศึกษาแห่งนี้มีความรุ่งเรืองสืบไป